เป็นไงมีความผิดเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่งไหมมีแน่นอนไปเสพเข้าไปเถอะนะเดี๋ยวมองเลยแหละไม่มองอันใดก็อันหนึ่งแหละ นะ มันจะผิดผิดพลาดพลาดนะมีวิบากเข้ามาก็มองนะ โอ้โหผิดเศร้าหมองเลยแหละนะยิ่งยืนหยัดยืนยันความคิดเดิมยิ่งมองเข้าไปพอมันกลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปก็ยิ่งไม่ได้ยิ่งไม่ได้เป็นไงยิ่งมองเข้าไปอีกยิ่งไม่ได้ยิ่งพลาดยิ่งมองเข้าไปอีก ใช่ไหม เจ็ดเลิกปฏิบัติธรรมเวียนกลับมาเร็วต่ำช้า ใช่ไหม ก็เสพกิเลสนะต่ำช้าไหมล่ะก็ต่ำช้าใช่ไหม แปดเป็นโรคร้ายแรงหนักหนักไหมเสพไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หนักไปเรื่อยๆก็หนักไปเป็นลำดับลำดับ นะกลัวจะไม่ได้มาได้มากลัวจะหมดไปเสียพลังดันความกลัวออกนะก็ ป่วยหนักแล้ว ก็หนักไปเป็นลำดับลำดับตามนั้นแหละก็มีโรคทางกาย เป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านไหม ก็ฟุ้งซ่านแล้วจะไปตามกิเลสแล้วบ้าแล้ว สติแตกแล้วจะเอาให้ได้ดังใจหมายรวนแล้วใช่ไหม รวนเบลอเลยแหละนะเบลอตามลำดับนั่นแหละ ก็แล้วแต่ความแรงจะแค่ไหนแค่ไหนไงแต่มันมีเขาไหมล่ะ มันมีสภาพนี้ไหมล่ะมีจะแรงหรือจะเบาเท่านั้นเองใช่ไหม ถ้าไปเสพกิเลสมากๆมันก็แรงมากใช่ไหมเสพน้อยๆมันก็น้อยใช่ไหมวิบาก11ประการก็น้อย แรงน้อย ถ้าไปเสพมากก็แรงมากเสพน้อยก็แรงน้อย ตามด้วยความหลงผิดหลงผิดไหมล่ะหลงสินะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกไหมเข้าถึงแน่นอนอบายความพินาศชิบหายจากสภาพดีสภาพที่เป็นประโยชน์ก็พินาศชิบหายไป ทุคติก็ไปชั่ว วินิบาตก็ตกต่ำทรมานจะทรมานนรกก็เดือดร้อนใจมันจะมีรุ่มร้อนรุ่มร้อนในใจโอ้ย นะกลัวจะไม่ได้ดังใจหมายได้กลัวจะหมดไปโอ้ยรุ่มร้อนรุ่มร้อนแล้วมีแต่ร้ายซ้ำเข้ามาก็ไม่อยากได้ร้ายกลัวจะได้ร้ายกลัวจะไม่ได้ดีโอ้ยรุ่มร้อนรุ่มร้อน มันจะรุ่มร้อนอย่างนั้นนะ แล้วก็มืดมนอนตการทางออกก็ไม่มียิ่งหนักเข้าไปเรื่อยหนักเข้าไปเรื่อยดูมันจะแรงเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วย ถ้าปฏิบัติผิดทางมันจะแรงเข้าไปเรื่อยๆเหมือนกับคนในโลกตอนนี้ ที่เขาไม่รู้จักอริยศีล เขาก็ปฏิบัติผิดทางไปเรื่อยมีแต่ความอยากความอยากความอยากตั้งแต่อบายมุขกามโลกธรรมอัตตา นะ โอ้โหมีแต่อยาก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  อยากตั้งแต่ชั่วไปถึงอยากดี ชั่วก็อยากดีก็อยากอยากไปหมดเลย นะอยากไปเที่ยวขับเที่ยวบาร์อยากไปเที่ยวอบายมุขก็อยากไป อยากจะได้สภาพไม่มีโควิดก็อยากได้มันมีแต่อยากอยากอยากกลัวโควิดจะระบาดนะระบาดแล้วก็กลัวจะไม่หมดไปโอ้โหกลัวจะติดโควิดกลัวญาติจะติดกลัวคนนั้นคนนี้จะติด อยากได้ดีก็อยากได้นะอยากได้ชั่วก็อยากได้ อยากได้อบายมุขกามโลกธรรมอัตตาก็อยากได้โอ้โหอยากได้ไปหมดเลยทั้งชั่วทั้งดี เป็นไงอยากแบบยึดมั่นถือมั่นแล้วเขาก็ อดไม่ได้ก็ต้องทำตามที่เขาอยาก แล้วเป็นไงตกลงโควิดมากขึ้นไหมมันมากขึ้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 นเห็นไหมล่ะ ผลมันก็โควิดก็ยิ่งมากขึ้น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  ก็หวั่นไหวหวั่นไหวยิ่งเหมือนกับไม่มีทางแก้เลยอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแก้ยากแก้ยากแก้ยากเลย เขาก็โอ้โหทุกข์กัน เอาวัคซีนมาฉีดตั้งเยอะตั้งแยะก็ยังเอาไม่อยู่ก็ยิ่งหวั่นไหวเข้าไปหนักเอาไปเอามาจะหมดความเชื่อมั่นในวัคซีนเพราะฉีดแล้วก็ยังระบาดอยู่ ฉีดแล้วก็ป้องกันไอ้ตัวกลายพันธุ์ไม่ได้ ไอ้พันธุ์เดิมก็แค่สูบบุหรี่ภูมิต้านทานก็ลดแล้วไม่ต้องพูดถึงความเครียดจะลดภูมิต้านทานไหม ลดแน่นอนทางวิทยาศาสตร์เนี่ย พบอยู่แล้วความเครียดความกลัวเนี่ยมันลดภูมิต้านทานวิทยาศาสตร์ก็พบ ถ้ามีความเครียดความกลัวมากๆเป็นไงนะชีวิตก็ต้องหลั่งสาร อะดรีนาลีนคอร์ติซอลออกมาทำให้เป็นไงโอ้โหความดันโลหิตสูงกล้ามเนื้อเกร็งตัวเซลล์อึดและเซลล์ก็เหี่ยวลงภูมิต้านทานก็ลด โดยหลักวิทยาศาสตร์เขาก็พบอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะความเครียดมันก็ลดภูมิต้านทานอยู่แล้ว เราจะ ล้างความเครียดเป็นไหมล่ะคนในโลกตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นไหมไม่เป็นใช่ไหมมีแต่เพิ่มความเครียดเข้าไปเข้าไปเข้าไปฉีดวัคซีนจะเอาอยู่ไหมเอาแค่นี้ ฉีดวัคซีนจะเอาอยู่ไหมชีวิตเครียดเครียดเนี่ยเอาอยู่ไหม ไม่อยู่ขนาดคนแข็งแรงแข็งแรงภูมิต้านทานเต็มๆไม่มีโรคอะไรเลยเป็นไงเครียดมากๆทุกข์มากๆกลัวมากๆดอกเดียวญาติเสียชีวิตหรือเกิดเรื่องร้ายๆหนักๆเป็นไงเสียใจมากโอ้โหกลัวจะไม่ได้ดั่งใจหมายมากๆเสียใจมากๆเป็นไง ทรุดอย่างแรงตายอย่างเร็วไหมทันทีเลยใช่ไหม ทันทีเลยภูมิต้านทานหายทันทีเลย ฉีดวัคซีนจะเอาอยู่ไหมนั่น ทุกแรงๆหน่อยฉีดวัคซีนเอาอยู่ไหมนั่น ไม่ต้องอะไรมากเลยคนที่ญาติที่รักที่สุดหรือ สิ่งที่รักที่สุดสูญหายไป เสียชีวิตไปหรือ พินาศไปสูญหายไปพังพินาศไปนี่เราเกิดความทุกข์ใจมากๆจะเอาวัคซีนอะไรมาฉีดเขาอยู่ไหม ไม่อยู่วัคซีนอะไรก็เอาไม่อยู่ ชัดไหม อาจารย์นึกฟันตรงเลยวัคซีนแก้ปัญหาไม่ได้ แต่อาจารย์ไม่ได้ดูถูกวัคซีนนะอาจารย์วัคซีนเขาก็มีฤทธิ์ 10-30% บวกลบตามฤทธิ์ของเขาแต่เขาจะสู้ความเครียดไม่ได้ ก็ขนาดสู้บุหรี่เฉยยังสู้ไม่ได้เลยบุหรี่นี่เขาบอกถ้าสูบบุหรี่ด้วยเนี่ย ภูมิต้านทานจะลดลงเลยฉีดวัคซีนโควิดไปนี่แหละพบว่าภูมิต้านทาน ลดกว่าคนไม่สูบบุหรี่อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งจริงคนไม่สูบบุหรี่สบายใจกว่าคนสูบบุหรี่ทั้งเรื่องบุหรี่ทั้งเรื่องจิตด้วยเข้าไปเกี่ยวข้อง หนึ่งพิษของบุหรี่ก็ทำให้ภูมิต้านทานลด อันที่สองความกลัวกังวลจะไม่ได้สูบบุหรี่แล้วกิเลสมันเติมกันแต่ละตัวมันจะเพิ่มความกลัวกังวลหลายเรื่องขึ้นไป อันตัวนี้ทำลายภูมิต้านทานมากที่สุด เสร็จแล้วคนในโลกก็โอ้โหยิ่งมีความกลัวกังวลเยอะแยะไปหมดเลยภูมิต้านทานจะเพิ่มได้ไง มันก็จะลดลงลดลงวัคซีนก็เอาไม่อยู่หรอกยาบำรุงก็เอาไม่อยู่หรอก ยาฟาเวียก็เอาไม่อยู่หรอกนะ ยาอะไรอะไรก็เอาไม่อยู่ถึงที่สุดเอาไม่อยู่ แต่อย่างไรก็ตามอาจารย์ก็ไม่ได้ ไปต่อต้านวัคซีนต่อต้านยานะไม่ได้ไปต่อต้านนะ ก็ต้องใช้ตามฐานจิตของแต่ละท่านแต่ละท่านอย่างน้อยก็จะทำให้ขวัญไม่กระเจิงแม้จะมีความมั่นใจในวัคซีนหรือในยาชั่วคราวก็ตาม รับรองเขาไม่สามารถมั่นใจตลอดได้หรอก แต่อย่างน้อยมั่นใจชั่วคราวก็ยังช่วยระงับทุกข์ชั่วคราวยังช่วยให้มั่นใจสบายใจชั่วคราวก็ยังเพิ่มภูมิต้านทานชั่วคราวก็ยังดีกว่าไม่ใช้ในคนที่เขายังไม่มีที่พึ่งที่มากกว่านั้น ยังไม่มีพุทธะเป็นที่พึ่งที่มากกว่านั้น จิตยังแกว่งอยู่ก็ต้องหาที่เกาะ เขาจะเกาะพระเจ้าเขาจะเกาะอะไรเกาะอยู่เกาะยาเกาะ บัวห้าขาเกาะปลีสองหัวเกาะต้นไม้ใหญ่เกาะ ภูเขาใหญ่เกาะอะไรก็แล้วแต่เกาะ อะไรนะพระเครื่องเกาะ อะไรบ้านเล็กเรือนน้อยนะ ศาลพระภูมินะจะเกาะอะไรอะไรมันทำไมเราพูดไม่ถูกก็ทีเห็นแต่บ้านเล็กบ้านเล็กคิดออกแต่บ้านเล็กบ้านเล็กนะ เอ๊ะมันอะไรก็ไม่รู้นะนึกชื่อศาลพระภูมิเนี่ยไม่ค่อยออกเลยนะจะเกาะศาลพระภูมิจะเกาะอะไรอะไรน้ำมนต์เกาะอะไรนะได้สายศีลจะเกาะการสวดมนต์จะเกาะการนั่งสมาธิเดินจงกรมจะเกาะอะไรอะไรอะไรเกาะไปก่อนเถอะเกาะไปก่อนเถอะขอให้มีที่เกาะนะ ถ้าไม่มีที่เกาะขวัญมันจะกระเจิงคนเราอ่ะ ต้องเกาะไปเกาะอะไรก็เกาะ นะเกาะชายผ้าเหลืองเกาะอะไรนะเกาะไปเถอะเกาะยันเกาะอะไรก็เกาะไปเถอะนะ เครื่องรางของขลังอะไรเกาะได้เกาะไปก่อนก็แล้วกันนะใครจะเกาะอะไรก็เกาะไปก่อน แล้วถ้ามีภูมิมากกว่านั้นเรามาเกาะพุทธะ เกาะศีลสมาธิปัญญาที่ถูกตรงนี่แหละเป็นเกราะอย่างดีเลย มาอาศัยอันนี้ภูมิฐานสูงที่สุดใจไร้ทุกข์ใจดีงามสมดุลร้อนเย็น แล้วก็ใช้มาตรการทางสังคมช่วยหรือถ้ามีความจำเป็นต้องใช้การแพทย์แผนใดๆนะมีวิบากที่ต้องไปใช้แผนใดๆที่ถูกกันก็เอาไม่มีปัญหาก็ช่วยกันไป อย่างนี้เป็นต้น นะ ถ้าได้พุทธะแล้วก็สุดยอดที่สุดแหละนะ ก็ไปเป็น ตามฐานของแต่ละท่านแต่ละท่าน <coughs> นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ นะพระพุทธเจ้าก็รู้สรุปแล้วนะสรุปแล้วพระพุทธเจ้าก็รู้ว่า คนเรามันต้องมีพลาดบ้าง โดยสรุปตรงนี้ก่อนสรุปแล้วผิดศีลเนี่ย สรุปแล้วผิดศีลนี่มีวิบาก11ประการไหม มีนะ มีวิบาก11ประการ ผิดศีลไปเข้าใจว่าตัวเองทำถูกนั่นนะแต่แท้ที่จริงทำผิด นะมีวิบาก11ประการ แน่นอนยังไงก็มีวิบาก11ประการอาจารย์เลย รู้อ๋อ ผิดศีลนี่มีเป็นวิบาก11ประการด้วย เพราะอะไร เพราะว่าเป็นการดูถูกความดีคำสอนของพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์พระอริยะว่าไม่สามารถให้ความสุข แท้กับเขาได้เท่ากับกิเลส ในการดูถูกอย่างหนึ่งก็มีวิบากตามที่อธิบายมานี้แหละ นะเพียงแต่ว่า จะไม่มีวิบากแรงเท่ากับ ไปว่าท่านโดยตรงนี่ไปว่าพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระอริยะไป ชิงชังท่านไปดูถูกท่านโดยตรงอันนั้นวิบากโดยตรงหนักอยู่แล้วอันนั้นมันหนักอยู่แล้ว น่าจะเสพกิเลสนี่ก็มีนะมีวิบากแล้วแต่ด้วยนะเสพกิเลสถ้าเสพมากก็วิบากมากใช่ไหมเสพน้อยก็วิบากน้อย <coughs> ก็จะเป็นรูปรอยของวิบาก11ประการทั้งนั้นน่ะใครเสพกิเลสเดี๋ยวไปตรวจได้เลยมีครบทั้ง11ข้อ จะมีครบทั้ง11ข้อ ไปตรวจได้เลย มีครบหมด ในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง แล้วคนเสพกิเลสมาเยอะไหมในโลก เยอะ ทั้งเพ่งโทษโดยตรงทั้งเสพกิเลสเยอะขนาดไหนล่ะ หาที่ต้นที่สุดไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาตินะ ไม่ได้พบสัตบุรุษไม่ได้ฟังสัจธรรมก็ต้องหลงอยู่ใน วังวนของกิเลสนั่นแหละมันจะไปมีอะไรอย่างอื่น มันมีแต่อยากได้ดังใจหมายถ้าได้แล้วสุขใจชอบใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจไม่ชอบใจใครออกจากวังวนนี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้พบพุทธะออกได้ไหม ไม่ได้ แล้ว เขาจะมีความคิดอย่างอื่นไหมนอกจากอันนี้ ไม่มีใช่ไหม ทุกคนก็มีแต่จะ หาอะไรตามที่ตัวเองอยากใช่ไหม ให้ได้ถ้าได้จึงจะสุขใจชอบใจไม่ได้ก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจไม่สามารถออกจากวังวนของความคิดนี้ได้หรอก ไม่สามารถออกไปสู่สภาพพุทธะ ออกจากสภาพตัวนี้ไปสู่พุทธะคือได้หรือไม่ได้ดังใจหมายก็สุขใจชอบใจได้ นะไม่มีอะไรทุกข์เป็นอุเบกขาได้ นะแล้วก็เอาประโยชน์ได้ทุกเรื่องเนี่ยไม่มี นะสุขใจชอบใจได้ทุกเรื่องเนี่ยไม่มี เขาทำไม่ได้เขาไม่ใช่พุทธะ นะเพราะฉะนั้นเขาจมอยู่ใน โลกียะนั้น นะอยู่ในไสยะอยู่ในความมืดดำของกิเลส อยู่ในไสยะนั้นตลอดกาลพุทธะกับไสยะในตรงกันข้ามกันตลอดกาล พุทธะก็คือรู้ตื่นเบิกบาน ผาสุกในทุกสถานการณ์เอาประโยชน์ได้ทุกเรื่อง ยินดีในความไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่เกลียด ไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆสบาย จากนั้นอะไรควรยึดก็ยึดอะไรควรวางก็วางแล้วก็เอาประโยชน์ได้ทุกเรื่องแล้วก็เข้าสู่อุเบกขาได้ นะ อะไรเกิดดับก็ไม่ทุกข์แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราของเรานี่คืออุเบกขา ได้แต่ไสยะนี่กิเลสมืดดำตลอด ไสยะนี่เป็นกิเลสเป็นมืดดำตลอดเลย จม อยู่มืดดำอยู่ใน ทุกข์ตลอดกาลนาน นะสุขลวงทุกข์จริงตลอดกาลนาน นะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีวิบากในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง สรุปแล้วชีวิตมันต้องพลาดอยู่แล้วสรุปมาตรงนี้ว่า ชีวิตมันต้องพลาดอยู่แล้ว <coughs> สรุปสองประเด็นนั้นหนึ่ง การเสพกิเลสเนี่ยเป็นวิบาก11ประการ อันที่สอง นะชีวิตมันต้องพลาดอยู่แล้ว ชีวิตมันต้องพลาดอยู่แล้ว ไม่มีใครไม่พลาดหรอกมันต้องพลาดอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อพลาดทำยังไงล่ะเมื่อพลาดแล้วพระพุทธเจ้าก็รู้อีกนะเวลาพลาดเป็นไงมันจะตีตัวเองซ้ำอีกกิเลสเนี่ยพลาดมามันก็ตีตัวเองซ้ำอีกเศร้าใจซ้ำอีกแม่เราไม่น่าไปพลาดเลยแม่เราไม่น่าไปพลาดเลยแม่เราไม่น่าพลาดเลย นะมันก็จะตีตัวเองซ้ำเข้าไปอีกทำทุกข์ทับถมตนเข้าไปอีกพระพุทธเจ้าก็เลยรู้ว่า ยังไงมันต้องพลาดอยู่แล้ว ท่านก็ หาวิธีแม้แต่พระโพธิสัตว์ยังมีพลาดเลยแม้แต่พระพุทธเจ้านะภูมิระดับพระพุทธเจ้ากลับมาเกิดตอนยัง มีวิบาก11ประการครอบงำพลาดไหมพลาดเลย นี่คือสัจจะอย่างนั้นพอหมดวิบากนั้นเธอก็พ้นทุกข์ บรรลุธรรมพ้นทุกข์เลยเข้าใจธรรมะสัจจะแท้ก็พ้นทุกข์พระพุทธเจ้ายังพลาดเลยก่อนจะได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแต่จริงๆภูมิระดับพระพุทธเจ้าแล้วแต่ว่าท่าน มีวิบากตัวนั้นครอบงำอยู่35ปีท่านยังพลาดอยู่35ปี อย่างนี้เป็นต้นพระโพธิสัตว์ก็พลาดเหมือนกันไม่ใช่ไม่พลาดมาเป็นระยะระยะทำให้ ไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริงเป็นระยะระยะ พระอริยะก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็เลยรู้ว่ายังไงชีวิตมันต้องมีพลาดบ้าง แล้วท่านก็รู้วิธีออกจากความผิดพลาดนี่แหละสุดยอดที่สุดเลยญาณข้อที่4นี่ ชีวิตมันต้องมีพลาดบ้าง แล้วท่านก็รู้วิธีออกจากความผิดพลาดนี่สุดยอดที่สุดเลย นะ โดยย่อการออกจากความผิดพลาดคือได้รู้ว่ามันผิดพลาดได้รู้ว่ามันไม่ดียินดีที่ได้รู้ว่ามันผิดพลาดก็รู้อยู่แล้วว่าเราผิดพลาดคือไม่ดีใช่ไหมยินดีที่ได้รู้ว่ามันไม่ดี แล้วก็ ยินดีรับโทษ นะยินดีรับโทษนั้นรับแล้วก็หมดไปยินดีเลยแล้วก็ยินดีที่จะหยุดสิ่งที่ไม่ดีอันนั้น นะยินดีที่จะได้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปให้ถูกตรงยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะมีความยินดีนี่ออกจากทุกข์ได้เลย นะวิธีออกจากความผิดพลาดเป็นอย่างนี้ วิธีออกจากความผิดพลาดที่ดีที่สุดแล้วก็จะความผิดพลาดก็จะหมดไปเรื่อยๆแล้วสิ่งดีก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย ถ้าย่อจริงๆง่ายๆสองข้อก็ยินดีที่ได้รู้ว่ามันไม่ดียินดีจะได้หยุดมันนี่ย่อๆอย่างนี้เลยง่ายๆเลยปฏิบัติเท่านี้พ้นไปหมดเลยยินดีที่ได้รู้ว่ามันไม่ดียินดีที่จะหยุดมัน เท่านี้พอทำสองข้อนี้พอเลย วิธีออกจากความผิดพลาด <coughs> น่า อย่างนี้เป็นต้น